เกม
เติมคำ
ในช่องว่าง หวยแดก
เอาเริ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยถูกเฉยเลยเหรอ
นางกวงเรียนดีอะ
กู
เด็กดี
เผ็ดดีอ่ะสมมุติเราเป็นคนที่พ่ายแพ้อะไรที่อยู่ในหัวจะตอบว่าอะไร
ของผมถูกไหมมันเป็นดอเด็ก
มันเป็นดอเด็กอ่ะ
งั้นพี่อาร์ตก็ถูก
ไปอยู่คลองเตยได้เลย
เขียนอะไรวะแม่
อะไรวะ
วันดี
มันดีกันดี
คัน มา
มัมมี่ไงหมวยถูกปะ
ถูก
อ่ะถ้าให้มันตอบอ่ะว่าแล้ว
ปีใหม่
ผมรู้ว่าคุณน่ะไม่ได้อยากจะตอบคำนี้หรอกคุณแค่แบบอยากให้มันถูกไง เด็ด เผ็ด เอ้ยเอาอ่ะ
ใครคิดเกมวะเนี่ย
เอาเลย
ใคร
โอ้ยอีกคำหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรายการเพี้ยเลย
สามสองหนึ่ง
หนังดี
ไม่ใช่นะ ผมไม่ถูกอ่ะ
โอ้โห มึงยังหวังถูกอีกเหรอ
ถูกหวย
สมมติตอบแบบสุภาพเลยอะตอบแบบ ทางการเลยคือ
หวย
คมคาย ดีแดด ตีแตก
นับเวลาถอยหลัง
สีแหด เฮ้ย
สี่สามสอง
เอาเลยเอาเลย
หนึ่ง
อะไร
แสนดี
อันนี้ตอบหรือว่าหาเรื่องเขาเนี่ย
อะไรวะ
สวยอะไรช่วยอะไร
สวยเลย
สวยอะไร
หนึ่ง
ด้วยใจ
โดยรัก
หมดเวลา
อุ๊ย
เสียวตายเลย
เสียงกระเสา
เดียวดายกรีดคิ้วก็ต้องกรีดสองข้างสิ
แต่
สีแสด
โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินสีแสด
ไม่กูเม้มทำไมไม่รู้จะวาดอะไรเมื่อกี้เนี่ยใกล้แล้ว
ใกล้ยัง ใกล้เต็มหน้ากูละ
คำสุดท้าย
ช่วยอะไรมวยอะไร
เวลาถอยหลัง
บวยอะไรมวยอะไรมวยไล่กล้องมวยไล่ไม่ใช่เหรอ
ไม่สาม ไม่มีวันอายุสอง เฉลย
อะไรอ่ะ
อวยพร
โอ้โห
<laughs> ไปโดนคนละทีเลย
เกิดมาก็ไม่เคยอวยพรใครเลยวันนี้แหละ แค่คำเดียวเนี่ยอวยพร